สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles เราพาทุกคนทุกท่านอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะกับโครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยตักบาตรกับช้างนะคะทุกๆวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ของเราก็จะมีการร่วมทำบุญตักบาตรกับโครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยช่วงนี้ก็ราชการพ่อค้าประชาชนนะคะก็เริ่มมาแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนน้องๆเข้ามานะคะ โอเคค่ะ เราเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บบรรยากาศต่อๆไปนะคะ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กล่าวพร้อมกันครับ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิสปริวรานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสปริวรานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
โอกาสนี้ขอความเมตตาหลวงพ่อพระมหาสายชนสุธีโรเรียนธรรมเก้าประโยคผู้เป็นประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาขอนิมนต์ครับ
มอบเกศาทุกเส้นเป็นบุปผา เอาหัตถาสองข้างต่างธูปใหญ่ เอาดวงเนตรสองข้างต่างเทียนชัยเอาดวงใจต่างอุบลสุคนธา ขอสักการะองค์หลวงพ่อโลกนาถเจ้า ที่ปกเกล้าเหล่าเวไนยให้หันษา ขอเทิดคุณพระองค์ทรงเมตตาตราบจนกว่าชีวาติจักมาลาย ขอเจริญสุขเจริญพร คุณโยมกิติสัตย์ซื่อ รอง ผู้ว่ารอง จังหวัดสุรินทร์ และท่านนายอำเภอเมืองสุรินทร์ตลอดถึง หน่วยราชการ ทุกท่าน ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนา ได้น้อมนำ เครื่องสักการะบูชา มีข้าวปลาอาหารตลอดถึงธูปเทียนดอกไม้ มาทำบุญทำกุศลในวันนี้ ก็เพื่อที่จะเป็น บุญให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและญาติโยมทั้งหลาย คำว่าบุญนั้นเป็นที่พึ่งที่ระลึก ที่จะให้เรานั้น เป็นเสบียง ให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในนิธิกันตสูตรว่า อัสสาธารณมันเยสัง อโจรหรโนนิธิกยิราธทีโรปุญญานิโยนิธิอนุคามิโก แปลว่า ขุมทรัพย์คือบุญญนิธิ ไม่สาธารณะไม่ทั่วไปแก่ชนทั้งหลายเหล่าอื่น โจรลักไปไม่ได้ ธีรชนคือคนฉลาด พึงทำบุญ ที่มีปกติไปตามตนไปได้ คำว่าอาสาธารณะมันเยสังบุญนี้ไม่สาธารณะแก่คนอื่นหมายความว่า ใครทำคนนั้นก็ได้ เราทำก็ได้ได้เรา คนอื่นไม่ได้ เพราะว่า บุญนี้เป็นของเฉพาะตน แต่ว่าถ้าเราชักชวนคนอื่นมาทำบุญด้วย เราก็ได้ด้วย คนอื่นก็ได้ด้วย และข้อต่อไปว่า อโจรหรโนนิธิ บุญคือขุมทรัพย์นี้ โจรลักไปไม่ได้ ทรัพย์สมบัติอย่างอื่นที่เรามีอยู่ อย่างเช่นเงินทอง เราฝากไว้ในธนาคาร เป็นความ มั่นคง เป็นความมั่นคงในปัจจุบันชาตินี้เท่านั้น แต่ว่าบุญคือ ขุมทรัพย์คือบุญนี้ มีปกติไปยัง โลกหน้าได้ด้วย ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินันติ บุญนี้เป็นที่พึ่งในโลกหน้าได้ด้วย แล้วก็กยิราธาทีโรปุญญานิโยนิธิอนุคามิโก ทีละชนคือคนฉลาด คนฉลาดกยิราธะ พึงกระทำปุญญานิซึ่งบุญทั้งหลาย โยนิธิอนุคามิโก อันมีปกติไปตามตนไปได้ คือบุญนี้ ติดตามไปเป็นเพื่อนเรา ในเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่ ก็เป็นเพื่อนเรา ในเวลาที่เราเสียชีวิตไปแล้ว ก็เป็นเพื่อนของเราได้ บุญเนี่ย เพราะฉะนั้น บุญเนี่ย แปลว่าแปลตามศัพท์ว่าสภาวะที่ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์สะอาด เพื่อจะให้บุญนั้นเกิดขึ้นเราต้องมีกุศลด้วย คำว่ากุศลแปลว่าการตัด เปรียบเหมือน เวลาเรา บ้านบ้านมันรกมันมันมีหญ้ามีต้นไม้เราก็ตัดหญ้าตัดต้นไม้ กิริยาที่ตัดหญ้าตัดต้นไม้นั่นแหละท่านเรียกว่ากุศล เมื่อสถานที่นั้นเตียนโล่งท่านเรียกว่าเป็นบุญนะก็คือเปรียบได้ว่าเป็นบุญคือมันชำระให้สะอาดเป็นบุญเพราะฉะนั้น กุศลก็คือการตัด อย่างเช่น กุศลนี้ตัด โลภะ จึงบุคคลจึงให้ทานได้ ตัดความโลภ ตัดความเห็นแก่ตัวได้ จึงให้ทานได้ บุคคล ตัดโทสะจึงรักษาศีลได้ อย่างเช่นเรารักษาศีลข้อหนึ่ง เราก็ ละความโกรธได้เราจึงรักษาศีลข้อปาณาติบาตได้ บุคคล ละโมหะก็คือความโง่หลงงมงายได้จึงสามารถฟังธรรมได้ ก็เป็นภาวนานะเพราะว่าภาวนานั้น การฟังธรรมนั้นท่านสงเคราะห์ว่าเป็นภาวนาใหม่ก็คือบุญสำเร็จด้วยการ ภาวนาเพราะฉะนั้นบุญนี้ก็จะเกิดขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็ บุญอีกอย่างหนึ่งก็คือ อปัจจยนะใหม่บุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อผู้ใหญ่ก็คือผู้ที่สูงวัย หรือว่าผู้ที่มีคุณธรรมสูงกว่าอย่างเช่นพระภิกษุสามเณรหรือว่า ผู้ประพฤติธรรม ผู้มีคุณธรรมเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เป็นต้นอย่างนี้ก็เป็นอปัจจายนะใหม่คือบุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อไปเวยาวัจจมัยบุญสำเร็จด้วยการช่วยขวนขวายในกิจที่ชอบ หมายความว่า บุญที่เกิดขึ้นจาก การ ทำความดีที่มีจิตสาธารณะ ท่านเรียกว่าจิตอาสา อย่างเช่น เวยาวัจจมัยเราช่วย ยกเก้าอี้ ช่วยปัดกวาดสถานที่แห่งนี้อย่างนี้เป็นต้นช่วยหรือไอ้ช่วยม้วนเสื่ออย่างนี้เป็นต้นก็เป็นจิตอาสาเรียกว่าเวยาวัจจมัย ข้อที่หกว่าปฏิทา ปฏิทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ อย่างเช่นเราทำบุญวันนี้แล้ว เราก็ไปกรวดน้ำ ให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว อย่างนี้ก็เป็นปฏิทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ ไม่ใช่เราทำเฉพาะได้แต่เราผู้เดียว เรานึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอย่างเช่น พ่อแม่ผู้ใดมีพ่อแม่ที่เสียไปแล้วหรือว่าปู่ย่าตายายที่เสียไปแล้วเราก็ ทำบุญอุทิศไปให้ท่านไปด้วย อย่างนี้บุญก็จะเกิดขึ้นแก่ตนเองและผู้อื่น ได้รับประโยชน์ทั้งปู่ย่าตายาย ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว อย่างนี้ก็เป็นปัตติทานมัยเพื่อให้ท่านนั้น ได้ส่วนบุญด้วย ปัตตานุโมทนามัยข้อที่เจ็ดว่าปัตตานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ เราทำบุญแล้ว เราก็ เขาเรียกว่ากระจายบุญนะ ทำให้ปรากฏ อย่างเช่นเราถ่ายรูป ไปลงให้ คนที่เป็นเพื่อนเราได้เห็นด้วย เออเขาก็อนุโมทนาส่วนบุญ อย่างนี้เป็นปัตติทานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ แล้วก็ ทำข้อที่แปดว่า ธรรมะ ธรรมสวนามัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม อย่างเช่นโยมที่ฟังอยู่ในขณะนี้ ก็เป็นการฟังธรรม ก็เป็นการบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม เป็นการเจริญทำให้ปัญญานั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม ธรรมสวนามัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม ข้อที่เก้าว่าธรรมเทศนามัย บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมนะ คนที่แสดงธรรมเนี่ยเป็นการนำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามา มาเผย มากระจายให้ออกไปดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ก่อนจะปรินิพพานว่า ธรรมและวินัยใดที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ธรรมและวินัยนั้นจะเป็นศาสดา ของเธอทั้งหลายในการโดยการล่วง ลับ ของเราไป ก็แสดงให้เห็นว่า ผู้แสดงธรรมนี้ ก็เป็นการกระจาย เมล็ดพันธุ์พืชแห่งพระธรรม ของพระพุทธเจ้านั้นให้ดำรงอยู่สืบทอดอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นผู้แสดงธรรมนี่ก็ จัดว่าเป็นผู้ประกอบบุญชนิดหนึ่งเหมือนได้เหมือนกัน ข้อที่สิบว่าพิถุชุกรรมทำความเห็นให้ตรง ก็คือการปรับทัศนคติ มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งในข้อที่สี่อานิสงส์ของการฟังธรรมว่า ข้อ ได้ทำความเห็นให้ตรงนะข้อที่หนึ่งผู้ฟังธรรมย่อมได้รับฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ข้อที่สองสิ่งใดได้ฟังแล้ว ยังไม่เข้าใจได้ชัดย่อมเข้าใจสิ่งนั้นได้ชัด ข้อที่สามบรรเทาความสงสัยเสียได้ ข้อที่สี่ได้ทำความเห็นให้ถูกต้องนะมันจะอยู่ในข้อที่สี่อานิสงส์ของการฟังธรรม แล้วข้อที่ห้าจิตใจของผู้ฟังย่อมผ่องใส เพราะฉะนั้นในวันนี้ญาติโยมทั้งหลาย ได้เป็นผู้มีจิตมีศรัทธา น้อมนำภัตตาหาร ตลอดถึง ดอกไม้ธูปเทียนมาเป็นเครื่อง ทำบุญทำกุศลในที่นี้ได้ชื่อว่า เป็นผู้มี จิตมีศรัทธาแล้ว เพราะว่าการทำบุญต้องมีศรัทธาประกอบไปด้วยปัญญา การทำบุญนั้นจึงจะสมบูรณ์ ในท้ายที่สุดแห่งการกล่าวสัมโมทนียกถา ด้วยอำนาจแห่งบุญกรรมที่ทำนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน จงสำเร็จแก่ญาติมิตรสนิทชน ที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สรรพสัตว์ทั่วหน้าเทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา พ้นจากทุกประสบสุขทุกเวลา สมที่ปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำนิมนต์ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโส ยะถา ตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ยุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุน ปัจจายโนจัตตารโอธรรม วัฏฐันติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนาตยานุภาเวนรัตนาตยเต ทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัน อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวัน สาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัม พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ คลังราคันตุสัพพเท สัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ครับในวันนี้ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์จากทั้งสองวัดนะครับ คือวัดกลางสุรินทร์และก็วัด บุรพารามพระอารามหลวงเฉลิมพระเกียรติท่านได้ ท่านสาธุชนทุกท่านในเช้าวันเสาร์นี้นะครับ ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านกิติสัตย์ซื่อ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมเอภรรยาที่ได้ให้เกียรติเรามาเป็นประธานในพิธีในเช้าวันเสาร์นี้นะครับ พร้อมด้วยท่านนายอำเภอท่านนายสุทินวันเสาร์
ก็เริ่มทำบุญตักบาตรแล้วนะคะกับโครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยตักบาตรกับช้างหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
และก็ทุกวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ
โดยประธานท่านกิตติสัตย์ซื่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นประธาน ในวันนี้นะคะ ตักบาตรรวมสองฝั่ง ซ้ายขวานะคะ โอ้ยเด้อ
พี่ขาพี่เป็นอะไร
ขาข้อเท้าเสื่อมเล่นกีฬามากสมัยเป็นหนุ่มแล้วเอาคืนแล้ว
เท้าพี่เทแก้ไม่ได้หรอก
ผ่าครับ
ผ่ายัง
ยังหมอรามาให้ผ่าตั้งแต่โควิดมัวแต่ดูแลเขาไม่มีเวลาไปผ่า ทีนี้ก็ไม่กล้าผ่ากลัวเสียเส้น ครับ หน่อยโซ่กี่ได้มาหน่อย
สวยอ่ะ ค่ะช่องตอนรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ มาร่วมทำบุญตักบาตรกับโครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยตักบาตรกับช้างหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ขอบุญกุศลทั้งหลายนะคะจงหนุนบันดาลให้กับทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะปรารถนาสิ่งใดสมปองมาตรทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้มินขอตัวลงเลยก่อนนะคะ โชคดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ